เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะ หลังจากที่วานนี้ช่วงดึกๆนะคะ แอดได้อัปเดตเกี่ยวกับความคืบหน้าเงินตัดอ้อยสด 120 บาทนะคะ ซึ่งเป็นไลฟ์จากรายการนานาสาระอ้อยน้ำตาลกับสอนอ เป็นการพูดคุยกันระหว่างนายเอกพัฒน์ วังสุวรรณ เลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย และนายประสิทธิ์ วงศาเทียม ผู้อำนวยการกองอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทราย และอุตสาหกรรมต่อเนื่องนะคะ ในวันพฤหัสบดีที่ 29 กันยายนนะคะ หลักๆก็จะเป็นความคืบหน้าเงินช่วยเหลืออ้อยสด 120 บาทต่อตันนะคะ สินเชื่อและสถานการณ์อ้อยผ่าน Facebook Live เพจอ้อยน้ำตาลนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ มาอัปเดตกันต่อเนื่องนะคะ โดยเพจ Facebook สมาคมชาวไร่อ้อยสุรนารีนะคะ ได้อัปเดตว่า ขอบคุณทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในการทำงานแบบคู่ขนาน ระหว่างรอมติครม.อนุมัติเรื่องเงิน 120 บาท ส่งผลให้ชาวไร่อ้อยจะได้รับเงินเร็วขึ้น ขอบคุณชาวไร่อ้อยที่ให้ความร่วมมือในการจัดส่งเอกสารให้ทันเวลา สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย เก็บรวบรวมเอกสารของชาวไร่อ้อยส่งให้ ธ.ก.ส. และทำหนังสือเร่งรัดให้ทำการตรวจสอบ ซึ่งจากการตรวจสอบจะสามารถโอนจ่ายเงิน 120 บาท ได้ประมาณ 97% ของจำนวนชาวไร่อ้อยทั้งหมดนะคะ คาดว่าจะจ่ายเงินได้ภายในวันที่ 7 ตุลาคม 2565 ทั้งนี้มีเงื่อนไขว่าต้องผ่านมติการประชุมของบอร์ด ธ.ก.ส. ในวันนี้คือ 30 กันยายนนะคะ หากมีความชัดเจนเรื่องวันที่โอนเข้าบัญชีชาวไร่อ้อย สมาคมชาวไร่อ้อยสุรนารี จะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง นี่คือความคืบหน้าล่าสุด ซึ่งเป็นขวัญและกำลังใจว่า 7 ตุลาคมนี้เราจะได้ แต่ว่าฟังหรือดูจากในไลฟ์สดแล้วนะคะ จะเป็นประมาณว่าอาจจะได้ก่อนหรืออาจจะได้หลังประมาณ 3-4 วัน ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งนะคะ ถ้ายังไงพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย ต้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ไว้เพื่ออัปเดตข่าวสารนะคะ หากมีความคืบหน้าแอดจะมาอัปเดตโดยเร็วที่สุดนะคะ อัปเดตล่าสุด 30 กันยายน 2565